เอาเร็วๆหน่อยสิ
นี่เป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นนะ
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีดูสิคะคุณลุงหน่วยก้านพอได้ไหมคะ
อ่า ลุงประมาณ
ครับผม
ทำไมต้องพามาเกี่ยวข้าวในมุ้งมันอยากจะนอนเลยนะเข้ามุ้งอ่ะ
คืออันนี้มันเป็นข้าวพันธุ์ครับมันต้องกางมุ้งไว้
เพื่อเพื่ออะไร
เพื่ออะไรอะคะ
เพื่อสู้แมลงเพื่อเกสรอะไรจะไม่เข้ามาในนี้เพราะอันนี้เราปรับปรุงพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
โอ้ โอ้มันเป็นพันธุ์ใหม่เลย
แล้วถ้า แล้วถ้ามันเข้ามันจะเป็นยังไงอะคุณลุงมันจะกลายพันธุ์เหรอ
ถ้าเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเลย อ่าคือคือถ้ามันเข้ามันไม่ได้พันธุ์ที่เราต้องการพอมัน
อ๋
อ๋อ
ผสมเยอะไปมันก็ไม่ได้พันธุ์ที่เราต้องการ
อ ก็เลยต้องมีมุ้ง
ใช่ครับ
อ่าโอ
อันนี้พันธุ์อะไรอะคะ
้
สุพรรณหนึ่งครับ
สุพรรณหนึ่ง
สุพรรณหนึ่ง
คือสุพรรณหนึ่งจะปรับปรุงกับข้าวหอมให้มันเป็นหอมชัยนาท
อืม ครับ
ลุงจะมีชื่อหอมชัยนาทเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
โอ้แล้วเอาไปไหนคะพอ
เออต้องต้องทดลองจนกว่าเขาจะนิ่งถ้านิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กระจายให้เกษตรกรได้ไป
ปรับปรุงได้ละ ค่ะ โอ
คือผมฟัง้ดูเรื่องปรับปรุงพันธุ์เนี่ยหลายคนก็เอ๊ะเขาปรับปรุงพันธุ์เนี่ยเขาวิธีทำเขาทำยังไงพ่อจะบอกได้ไหมเคล็ดลับการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยทำยังไง
โอ้ถ้าเล่าให้ฟังก็ยาวนะครับอย่างเงี้ย
เอางั้นนอนเลยในมุ้งอยู่ในมุ้ง
ก่อน
เอาเอาเอา
อยู่แล้ว
ก่อน
สั้นๆค่ะ
ยาวไงอ่า
ก่อนก่อนที่เราที่เราจะจะทำอะไรคุณแล้วแต่
อืม
ดินเนี่ยจะต้องปรับปรุงดินให้ได้ก่อน
ครับ
ดินจะต้องไม่มีพันธุ์ข้าวอื่นปนอยู่
อืม
อ่า
ค่ะ
นอกจากพันธุ์ที่เราจะปลูกลงไปหรือดำลงไป
ค่ะ
อ่า
คือเราต้องการพันธุ์อะไรเราก็อยากให้แข็งแรงเราก็เอาสุพรรณหนึ่งใส่เข้าไปอยากให้อยากอยากได้ให้มันหอมเราต้องใส่
อืม อ๋อ
ก็เอา
ข้าวหอมเข้าไปเช่นหอมนิลหอมอะไรประเด็นของของแต่ละพันธุ์ใส่เข้าไป
คือเอาลักษณะเด่น มาผสมกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
คือที่ปลูกในนี้ไม่ใช่ข้าวพันธุ์เดียวถูกไหม
ใช่ครับ
หลากหลายพันธุ์แล้วก่อให้เกิดการผสมผสานขึ้นมาตามธรรมชาติ
ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วเรายังไงต่อเราก็ไปคัดเม็ด
ต้องต้องพอเสร็จแล้วเราจะเกี่ยวเกี่ยวแล้วเอาไปตากตากเสร็จแล้วก็ไปฝัดแล้วก็ไปคัดเม็ดดูเม็ดไหนสมบูรณ์แล้วก็ลองมาปลูกใหม่อีกทีหนึ่ง
อ่า ซ้ำ
ซ้ำดูคุณภาพว่าอ่าเช่นเม็ดนี้มันยาวเม็ดนี้มันสั้นลองเอาสองสองอย่างเนี่ยลองไปดูที่ว่า
เพื่อดูคุณภาพมัน
โอ้โห
ไอ้สองเนี้ยมันเป็นยังไง
ซ้ำกี่รอบพักกว่าจะนิ่งคิดว่าได้พันธุ์ใหม่แล้ว
ประมาณ ประมาณสิบกว่ารอบ
โอ้
สิบกว่ารอบได้กี่ปีคะคุณลุง
<laughs> ก็ประมาณสามสี่ปีอะครับ
โอ้โห
สามสี่ปีเลย
กว่าจะได้ข้าวทำไมต้องหาพันธุ์ใหม่ๆด้วยพันธุ์เก่าๆก็มีเยอะแยะค่ะ
คือพันธุ์เก่าๆเนี่ยบางพันธุ์เนี่ยไม่ต้านทานโรคไหม้
อ่า
ไม่ต้านทานที่กระโดด
อ๋อ
ครับ
อ่า
แล้วข้าวไม่ได้คุณภาพคือมันไม่หอมเนี้ยเราก็ต้องทำพันธุ์ที่มันตลาดต้องการเนี่ย
อืม คือคุณลุงประมาณเนี่ยไม่ใช่ชาวนาธรรมดา
เป็นซุปเปอร์ชาวนา
เป็นเออทำนองนั้นน่ะ
เหมือนซุปเปอร์แมนนั่นแหละค่ะเก่งมาก
คือเป็นชาวนาที่คิดค้นพันธุ์ใหม่ด้วยนอกจากกางมุ้งแล้วยังมีอะไรเนี่ย
อ่า
ไอ้ผ้าพลาสติกทำอะไรไว้อ่ะ
พลาสติกครับ พลาสติกล้อมไว้ไม่ให้หนูเข้ามากัดครับ
อ้าวล้อมหนูเหรอ
อืมเอา
ครับล้อมหนูกัน
มันปีนไม่ได้เหรอหนูปีนบ้านยังปีนได้เลยนะ
หนูกัดข้าว เออ
โอ้พลาสติกเขาปีนไม่ได้แล้วครับมันลื่น
อ๋อเหรอ
เออนี่เป็นความรู้ใหม่เนาะหนูปีนพลาสติกไม่ได้
อ๋อ
โอ้โหพอขึ้นมาจากจากนาคุณลุงรู้เลยว่าดินดีมากดูสิ
แหม เออนะ
ลมมาถึงนี่เลยอ่ะ
ดินธรรมชาติหรือว่ามีการบำรุงดินครับเป็นอย่างเงี้ย
อ่ามีการปรับปรุงดินก่อนก่อนที่เราจะปลูกข้าว
ใส่อะไรเข้าไปอะคะคุณลุง
อ่าก็เป็นพวกปอเทืองก่อนก่อนที่จะทำทำดินนะเรา
ค่ะ
โอ
หว่านปอเทืองเข้าไปแล้วก็มีน้ำหมักพวกอ่า
้
โอ้
พวกพวกหอยพวกปลาเศษเศษปลาอะไรพวกนี้
ถึงว่า ดูอุดมสมบูรณ์จังเลยอ่ะแล้วนี่อะไรฮะไอ้นี่เป็นโอ้โหนี่ต้องใช้เรดาร์มีสนามมีเครื่องบินมาลงแถวนี้เหรอ
ค่ะ
เป็นกล้องเก็บภาพการเจริญเติบโตของต้นข้าว
โอ
อ่า
ที่เราดำข้าวต้นเดียวเนี่ย
้
อ่า
การเจริญเติบโตสิบวันโตแค่ไหนห้าวันโตแค่ไหนแบบนั้นเลย
โอ้ แล้ว
แล้วแล้วลุงประมาณเอาไปใช้ประโยชน์อะไรอ่ะ
ก็คือให้รู้ว่าข้าวนี่มันแตกกอยังไงสูงขนาดไหนอะไรพวกนี้เก็บข้อมูลของข้าวแต่ละพันธุ์
โอ
ก็ต้องไป้นั่งเปิดดูอีกทีนึงเหรอคะ
ครับต้องไปบังเปิดดูอีกทีเพราะในนี้จะเก็บข้อมูลไว้
มัน มันเก็บไว้ตลอดทั้งวันเลยเหรอฮะ
ครับทั้งวันเลยครับเพราะว่ามี โซลาร์เซลล์ติดอยู่ตรง้นี้
โอ สุดยอดเป็นชาวนาที่มีนวัตกรรม
โอ้ย บอกแล้วเขาเป็นซุปเปอร์
โอ้ซุปเปอร์ชาวนาจริงนะเนี่ย
ซุปเปอร์ลุง อ๋อ
สุดยอดเลยอ่ะโอ้แต่ที่ดินแถวนี้นะดูมันอุดมสมบูรณ์ดีจังเลยลุงประมาณครับผม
ค่ะ อยากได้แล้วสิ
เออเห็นที่มันสวยงามอย่างนี้ไง
ไปที่ไหนก็อยากได้ที่เขาหมด
พอพอจะมีขายสัก
ว่าแล้ว
ห้าไร่ไหม
ที่ดินแถวนี้มันขายกันไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าว
คือตรงนี้เป็นที่ดินพระราชทาน
เหรอ
ของในหลวงเหรอคะ
ของในหลวงครับเป็นที่ดินพระราชทาน
ยังไงฮะเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
คือจริงๆแล้วที่ดินตรงนี้รุ่งก่อนนะมันมีแต่ป่าแล้วพอดีท่านพ่อหลวงเนี่ยเสด็จมาที่ศูนย์ท่านได้เวนคืนที่ดินตรงนี้มามาปฏิรูปใหม่ปฏิรูปให้เป็นล็อกล็อกละห้าไร่สิบไร่ให้เป็นล็อกสี่เหลี่ยมสวยๆแบบเนี้ย
อืม
เออ
อืม
พอปฏิรูปเสร็จแล้วก็แจกคืนให้เกษตรกรให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกินได้มีที่ทำกินด้วย
ก็เลยทั่วถึงเลย
โอ้โห
ใช่ครับยันลูกยันหลานตกทอดเหมือนก็เป็นมรดกตกทอด
อืม
ไม่มีใครมาแย่งหรอก
ไป ใช่ครับแต่เราต้องเสียค่าเช่าปีละแปดสิบบาทต่อหนึ่งไร่
อืม
เอาเหรอ
แปดสิบบาทต่อปี
คือ ต่อปีต่อหนึ่งไร่ครับ
โอ้โหหาที่ไหนได้เนี่ย
คือค่าเช่าที่ที่ให้กับหน่วยงาน
อ่าเป็นหน่วยงานของสปก ท่านเก็บไปแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เอาเงินที่ที่ที่ได้จากค่าเช่าเนี่ยมาปรับปรุงคลองมั่งเครื่องสูบน้ำ
อ๋อ
โอ
มั่งอะไรพวกนี้
้เป็น
รู้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณลุงมาถึงตอนนี้ได้ที่สวยๆแบบนี้ค่ะ
ก็ฟังรู้สึก <laughs> ปลื้ม
อืม
คือจริงๆแล้วผมเนี่ย ผมติดป้ายไว้เลยนะว่าแผ่นดินนี้ที่พ่อให้
อืม
อืม
คือได้สัมผัสกับตัวเองเลยว่านี่คือได้จากท่านเลยพระราชทานมากับมือท่านเลยนะคะ
ใช่
อืม
แล้ว จะทำยังไงกับแผ่นดินผืนนี้ต่อไปคะ
คือพื้นที่ผืนนี้ผมบอกเลยนะว่า ผมปฏิญาณไว้เลยว่า จะทำพื้นดินเนี้ยทุกตารางนิ้วให้มีประโยชน์ที่สุด เพื่อคนรุ่น
ก็ต้องบอกไปชั่วลูกชั่วหลานเนาะ
ใช่ครับ
ที่มีทายาทว่าที่ดินผืนนี้กว่าจะได้มาคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ครับ
ท่าน
พระราชทานให้มา
พระราชทาน
บอกลูกไปหรือยังคุณลุง
อ๋อตอนนี้โอนให้ลูกแล้วครับคือลูกจบวิศวะแล้วกลับมาทำนา
ลูกจบวิศวกรรมมาทำนาเขา
อืม สอนลูกสอนหลานยังไงครับลุงครับ
อ๋อ
ก็ไม่เชิงสอนแต่ว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเห็นเราทำเราก็
ค่ะ
อืม
ใช้เขาทำเหมือนก็เหมือนเราสอนเขาทางอ้อมนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าพ่อได้ทำตรงนี้นะแล้วเราก็ใช้ลูกทำลูกก็จะตามเราไปเอง
อืม
คือแนวทางการทำนาของลุงประมาณเนี่ยใช้หลักของพระเจ้าอยู่หัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงไหม
เศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่อยู่ในตัวเดียวกันเลย
เราเราทำยังไงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงในในแบบฉบับของลุงประมาณในพื้นที่ตรงเนี้ย
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่าการทำเนี่ยไม่ใช่ไปเอาสามสิบสี่สิบเอามาเป็นเกณฑ์ผมเอาตรงนั้นมาเป็นครูเฉยๆ
อืม
แล้วเขามาปรับเปลี่ยนเอาเองที่ผมปรับทีแรกเลยนะปรับจากที่ไม่มีบ่อปรับให้มันมีบ่อ
ในใน มีบ่อน้ำ
เพื่อ
บ่อน้ำในบ่อเนี่ยจะเลี้ยงปลาบนบ่อปลาก็จะเลี้ยงไก่ไข่เสร็จแล้วน้ำในบ่อที่มันจะเสียก็ปล่อยเข้านาเป็นปุ๋ยให้กับให้กับต้นข้าวอีก
อืม เป็นปุ๋ย อันนี้คืออะไรครับลุงประมาณครับ
อันนี้คือเป็นเชื้อราไตรโคโดมานะครับเป็นเป็นสารชีวพันธุ์ชนิดหนึ่งที่สามารถกำจัดโรคพืชได้ ไม่ว่าจะเป็นในนาข้าวหรือว่าพืชผักสวนครัว
อ๋อ ไม่ต้องใช้สารเคมี
มัน
ไม่ต้องใช้สารเคมีนี่เป็นตัวนี้ทดแทน
เหรอ
อันนี้ทำจากอะไรฮะ
สารเคมีได้เลย ตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ธรรมดานี่แหละครับแต่
ค่ะ
อ๋อ
วิธีการทำเนี่ยมันต้องนึ่งนึ่งฆ่าเชื้อ
อืม
ก่อนจะนึ่งก็ต้องเอาไปแช่คือการการจะทำเชื้อพวกนี้มันหลายขั้นตอนต้องสะอาดพอ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่สามารถทดแทนสารเคมีได้เลย
มันเป็นเชื้อที่เอาไปไปสำหรับ
อ๋อ ฉีดฉีด
ฉีดนาข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับถ้าถ้าเป็น
ฉีดใส่ใบหรือว่ายังไง
ถ้าเป็นถ้าเป็นในนาข้าวส่วนใหญ่แล้วเราจะให้แช่กับเมล็ดไปเลย
อืม
พอแช่กับเมล็ดในเชื้อราตรงนี้มันจะอยู่ในเมล็ดมันจะกำจัดพวกโรคพืชได้หมดเลย
อ๋อ ในเมล็ดข้าวอะนะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นคอไฟแห้งหรือรากเน่าโคนเน่าตัวนี้ใช้ได้เลย
อ๋อเหรอ อ๋อ
ชื่อเชื้ออะไรนะคะช้าๆไตรโคโดมา
เชื้อราไตรโคโดมาครับ
อ
ครับ
ไปรู้วิชาการนี้มาจากไหนอะคะคุณลุง
ืม
ก็คือเมื่อต้องย้อนหลังไปเมื่อปีสี่เก้านะครับ
อืม
สิบปีที่แล้ว
ตอนปีสี่ใช่ครับผมได้ไปอบรมจากศูนย์จัดการบริหารจัดการศัตรูพืชที่ชัยนาท
อืมอืม
โอ
สองชั่วโมงได้ไปอบรมมาก็เลยเลยลองมาลอง
้
เอามาลอง
ทำครับ
สองชั่วโมง
ทำดู
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ทำเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ
อันนี้เราทำใช้เองหรือว่าทำขายด้วย
เออ
เออทำจำหน่ายด้วยครับรุ่นแรกๆอะทำให้เกษตรกรใช้เกษตรกรไม่ใช้แล้วครับเพราะมันยุ่งยากมันต้องไปซาวไปขยำไปอะไรประมาณ
อ๋อ เออ
อืม
อ๋อ
ผมก็เลยต้องต้องต้องทำแบบแบบง่ายๆพูดง่ายๆว่าฉีกซองแล้วใช้ได้เลยเกษตรกรถึงได้ใช้
เออ ครับ
ก็เลยต้องมีมีการต้องคิดค้นการที่ใช้เป็นสปอร์ผง
เหรอ
เป็นสปอร์ผง
เออ
ครับสปอร์ผงเหมือนเหมือนผงผงยาอะไรพวกนี้
ค่ะ
และ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแบบนี้ละขายเป็นผงละ
ใช่ครับเป็นสปอร์ผงแล้วครับ
แล้วใช้ยังไงคะ
เหรอ
ครับเข้าไปละลายน้ำฉีดได้เลย
อ๋ออันนี้ง่ายละ
อ๋อ
ง่ายแล้ว
พอได้เป็นผงนี่ทุกคนเข้าใจแล้วละลายน้ำ
ครับ
แล้วก็ดื่มเลย
อืม
ลืมเลย
ไปฉีดยาพืชนาโอ
อ๋อฉีดอ๋อ้
ย
ถ้าละลายน้ำดื่มเลยนี่
ครับ
ไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้
อันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นอันตราย
เอาจริงเหรอ
อืม
เฉพาะแมลงเท่านั้น
อ๋อเหรอฮะ
อืม
เป็นตัวที่กำจัดแมลงและโรคพืชเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับก่อนกลับเรามีของฝากให้ท่านกาฟูไว้
โอ
โอ้
ขอบพระคุณมากๆครับนี่ไง
้ย ข้าวชัยนาทหนึ่งคัดพิเศษห้ากิโลกรัมรสชาติแห่งความภาคภูมิใจ
อืม ห้ากิโลปกติเราขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าห้ากิโลเราขายหนึ่งร้อยบาทครับโลละยี่สิบบาทครับ
อุ้ย
โอ
ทำไมถูกจังเลยอะคะ
้
ที่นี่ขายราคาถูกเพราะเราแปรรูปเองแล้วชุมชนมาซื้อแล้วจะได้ทานข้าวของถูกแล้วได้ของดีไปทานด้วย
อ๋อ
คือที่นี่เรารวมตัวกันเป็นกลุ่มสหกรณ์เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างหลังนี่เป็นโรงสีสหกรณ์ที่เราแปรรูปข้าวนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ขายข้าวเป็นข้าวเปลือก
ไม่ขายเป็นข้าวเปลือกครับเราแปรรูปขายเป็นข้าวสาร
คือถ้าขายตอนนี้ก็ได้ตันละ
ถ้าเป็นข้าวเปลือกเราซื้อมาที่ประมาณประมาณตอนนี้ เจ็ดพัน กว่า
อุ้ยซื้อแพงกว่าโรงสีซื้ออีกนะ
อืม
ซื้อแพงกว่าครับเพราะว่าข้าวข้าวไชน่านี่มีคนทำน้อย
อ๋อ
แล้วการสีเนี่ยได้ข้าวต้นเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
สีได้ข้าวต้นร่วมประมาณร่วม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะข้าว
อืม
อืม
ต้นได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
เหรอฮะ
เราถึงได้ซื้อแพงได้
โอ
ค่ะแล้วเพราะฉะนั้นแป้รรูปแล้วเราไปขายห้ากิโลร้อยเนี่ยเราได้เพิ่มมูลค่าขึ้นมาเท่าไหร่อะคะ
อ่าตัวตัวต้นข้าวเราไม่ได้เราไป
ค่ะ
อืม
ได้ปลายกับลำเพราะที่นี่ขายลำโลละแปดบาท
คือ โอ้
ที่อื่นเขาขายกันสิบสองบาทที่นี่ขายแปดบาท
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ถ้าคนไม่อดทนจริงหรือไม่มีมานะจริงเนี่ยยากมากครับ
อืม
อืม
เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องมีสมาธิสูงต้องอดทนถ้าท่านอดทนได้เนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน
อืม
ตามพ่อหลวงได้เลยครับ
อืม
โอ้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทางธกสด้วยนะฮะวันนี้ที่นำพามาได้รู้จักกับกลุ่มที่แข็งแรงมากอืม
ค่ะอันนี้ให้ใครคะ
นี่ให้คุณลักษณี
รออยู่
ครับ
ครับ
แล้วค่ะโอ
อ่าใช่อันนี้เลือกถุงถูกนะคุณรัชนีถุงดำ
้ย ฮะ
เออของผมถุงขาวโอ้เลือกเหมาะมาก
ถุงดำ
เหมาะจริงๆ
เลือกจากอะไรอ่ะไม่น่าจะแยกออกนะ
อืม อืม ถั่งเช่าสุดยอดอายุวัฒนะโอ้โหได้ยินมานานแล้วถั่งเช่าถั่งเช่า
อืม เห็นคุณถามหาอยู่นี่ว่าเอ๊ะมันเสื่อมๆไปอะไรช่วยได้ก็ถั่งเช่านี่เองเนาะ
เออ โอ้มันแก้ได้เยอะเลยนะเท่าที่ผมอ่านดูนะรองศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆทนเป็นผู้เขียนนะครับ
เหรอ อื
และอาจารย์ก็มาอยู่กับเราที่นี่นะฮะ
ม ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพร้อมกับใครเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกชายค่ะ
ลูกชายนะคะ
ลูกชายนะฮะ
ชื่อว่าคุณชาญ
คุณชาญตอนนี้อาจารย์เป็นเท่าที่ผมอ่านประวัติบางส่วนนี่คือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ
นะคะ
ถั่งเช่า
ค่ะ
มันคือเห็ดหรืออะไรฮะอาจารย์
ที่จริงถั่งเช่าคือเชื้อรานะคะ
เอ้าเหรอฮะ
อืม
ค่ะที่ก่อโรคในแมลงนะคะ
อ๋อ
<coughs> คือเล่าประวัติให้ฟังนิดนึง
ครับ
ตัวเองทำวิจัยเกี่ยวกับเชื้อราฆ่าแมลงมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
สมัยก่อนเอาไปใช้ในวงการเกษตร
ครับ
นะคะ แต่นี้เมื่อปี ห้าหก คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ทราบว่าในประเทศจีนเนี่ยจะใช้ถั่งเช่าในการช่วยเกี่ยวกับโรคมะเร็งได้
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยเริ่มจับงานวิจัยตัวนี้แต่นี่อาศัยพื้นฐานในการทำงานวิจัยมา
ครับ
ยี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
เราก็ใช้เวลาเพียงปีเดียวในการที่จะตั้งแต่ศึกษาหาสายพันธุ์นะคะ แล้วก็อาหารที่ใช้เพาะเลี้ยงนะคะ เอ่อ เราประมาณปีนึงค่ะ เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เอาเข้าที่ศูนย์บ่มเพาะของมหาวิทยาลัย หลังจากที่เราจดอนุสิทธิบัตร
ครับ
เพราะฉะนั้นในนี้จะเป็นอนุสิทธิบัตรร่วม
อืม
อืมระหว่าง
นะคะในในเรื่องของอาหารที่เราใช้เพาะ
ในเรื่องของ
อ๋อค่ะ
เลี้ยงเพื่อให้ได้สารออกฤทธิ์สูงค่ะ
ตัว ครับเดี๋ยวก่อนที่จะพูดอะไรอย่างอื่นนะฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นถั่งเช่าตัวจริงเสียงจริงเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
วันนี้อาจารย์เอามาให้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ถั่งเช่าเนี่ยจริงๆจะประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ คือส่วนที่เราเห็นเป็นตัวหนอนอยู่
สีเหลืองๆอ่า
ตัวหนอนสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆใช่ไหม
เหลืองๆค่ะ จริงๆตรงมันจะอยู่ใต้ดินนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่งอกเป็น เอ่อ ดอกเห็ดขึ้นมา ตรงนั้นก็คือ
เป็น
สีสีอะไรคะ
ส่วนของเชื้อรา
เป็นเส้น
ออกสีเข้มๆค่ะน้ำตาล
เข้มๆอะนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อ๋ออันนั้นเขาเรียกตัวเห็ดเหรอฮะ
คือ จริงๆค่ะ คือเห็ด
อ๋อ
แล้วมันเกี่ยวพันอะไรกับหนอนคะ
คือหนอนเป็นอาหารของมันนะคะ
อ๋ออ๋อ
นะคะ ใน ในธรรมชาติเนี่ย เอ่อ หนอนพวกนี้จะอาศัยอยู่ในระดับน้ำทะเล สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ
อืม
สามพัน ถึง ห้าพัน
ค่ะ
โอ้
เมตรนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วสปอร์ของเชื้อราตัวนี้มันก็จะไปเกาะติดที่ตัวหนอนหนอนจะอาศัยในดินนะคะ
อืม
อืม
ครับ
เสร็จแล้วมันจะแทงเส้นใยเข้าไปในตัวแมลง
ค่ะ
ไปใช้สารในตัวแมลงเป็นอาหารของมัน
อืม ครับ
อืม
จนกระทั่งเมื่อ เอ่อ อาหารหมดนะคะ ตัว ตัวหนอนเนี่ยตอนนั้นมันก็จะขาดอากาศหายใจ เพราะมันเต็มไปด้วยเชื้อราในตัวมัน มันก็จะหันหัวขึ้น
อืม
แล้วมันก็จะพอถึงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เอ่อ อากาศอบอุ่นขึ้นเนี่ย เชื้อราตัวนี้ก็จะแทงเส้นใยแล้ว
ครับ
อืม
ก็สร้างสปอร์ชุดใหม่
อ๋อ
เพื่อจะไปฆ่าแมลงตัวใหม่
อืม
ครับสาย
ค่ะ
นะคะ
พันธุ์นี้เรียกว่าสายพันธุ์อะไรฮะอาจารย์
สายพันธุ์ทิเบตค่ะ
ทิเบตที่อาจารย์เอามาผลิตเอามาทำเป็นอาหารเสริม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่นะฮะ
ค่ะ
ครับผมนี่ฮะเป็นผลงานวิจัยที่ออกมาเรียบร้อย
ค่ะ
นะฮะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วนะคะในชื่ออะไรคะ
สามปีแล้วใช่ไหมครับ
ชื่อคอดี้ไทยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์คอดี้ไทย
คอดี้ไทย อืม
อื
เป็นเป็นเม็ดหรือเป็นอะไรคะ
ม
เป็นแคปซูลค่ะ
ข้างในเป็นแคปซูลนะคะ
ข้างในเป็นแคปซูลนะครับเอ๊ะเห็นมันมีสีน้ำเงินสีแดงมันคืออะไรฮะ
ค่ะ
อันนี้แบ่งเป็นสองสูตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือสีแดงเป็นสูตรของผู้ชาย
อ๋อ
สีน้ำเงินเป็นสูตรของผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
นะครับจริงๆจริงๆแล้วทานสลับกันได้
ต้อง
แต่ว่าที่ออกมาตอนแรกสองสูตรเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อทุกคนอาจจะเคยได้ยินถั่งเช่าโดยเฉพาะเรื่องอย่างว่านะครับบำรุงสมรรถภาพแต่จริงๆ
อืม เออ
เออ
แล้วมันไม่ใช่
เอาเหรอฮะโอ้ยเข้าใจผิดมา
ครับผมมัน
อันนั้นคือ
นานเลย
ทางอ้อมค่ะ
อ๋อทางอ้อมใช่ไหมเป็น
อ
ค่ะ
ทางอ้อม
๋อ ค่ะ
เออ
แต่จริงๆถั่งเช่าเนี่ยมีคุณสมบัติ
<coughs> ถั่งเช่าเนี่ยเด่นเรื่องการบำรุงไตนะครับแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เด่นเรื่องการต้านเซลล์มะเร็งระยะเริ่มต้น
อ
ครับ
นะครับ
ืมยังยังไงคะอาจารย์คะ
อืม
มันช่วยเพิ่มออกซิเจนนะคะทำให้ blood circulation การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเอ่อ มันไปเลี้ยงเลือดไปเลี้ยงที่ไหนได้ดีขึ้น การทำงานของอวัยวะนั้นก็ดีขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ
อืมที่เราผลิตออกมานี่คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
นะคะ
ครับ
นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอนนี้มันต่างกันยังไงครับเอ่อ แดงกับน้ำเงินหญิงกับชายทำไมต้องแยกกันทำไมไม่บางคนเขาก็เป็นชายหญิงก็รวมกัน
ครับ
อืมอืม
แต่นี้แยกกันมันมันต่างยังไง
ครับ เพราะว่าช่วงแรกที่เปิดตัวมาเนี่ยผู้หญิงนะครับลูกค้าเดินหนีหมดเพราะว่า
อ๋อ
คำว่าถั่งเช่า
คำว่าถั่งเช่า
อ๋
น่าจะเป็นเพศชายใช้
ถูกต้องนะครับเราก็
อ
อืม
เลยต้องออกสูตรหญิงมาแล้วเราก็ต้องคอยให้ความรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
ครับมันก็ช่วยเรื่องอื่นด้วยได้
ค่ะ
ราคาเป็นยังไงครับเอ่อ
นะครับอันนี้กระปุกหนึ่งเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย บาทราคาเท่ากันทั้งสองสูตรนะ
ค่ะ
อ่า
ครับบรรจุสามสิบแคปซูล
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
สองพันเจ็ดร้อย บาทมารายการวันนี้เรามีพิเศษให้กับแฟนๆรายการไหม
ครับในช่วงนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือทุกครั้งเราจะจัดในงานเกษตรแฟร์นะครับ
ครับอืม
โปรโมชั่นจะเป็นซื้อสามแถมหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ในราคา
แปดพันหนึ่งร้อย บาท
เท่าไหร่นะ
แปดพันหนึ่งร้อย
สอง
บาท
แปดพันหนึ่งร้อย บาท
ได้
ได้สี่
ซื้อ
ได้สี่
สาม
ได้
ขวด
เอาได้สี่ขวด
สี่ขวดครับผม
แบบที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ
ใช่ครับก็เป็นเซต
ครับ
แล้วขวดหนึ่งทานได้นานไหมคะ
ขวด ก็ถ้าบำรุงสุขภาพก็เช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะทานได้ครึ่งเดือน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อก็
แต่ถ้า
แต่ถ้าคนที่มีปัญหาสุขภาพก็ต้องทานมากขึ้นตาม
ต้องทานมากขึ้น
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ไปด้วย
ครับสามารถโทรได้นะครับในเบอร์ศูนย์
ครับ
เก้า สองนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า
ย้ำอีกทีฮะ
ครับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า นะครับ
อืม
หรือเอ่อ add ไลน์ก็ได้นะครับ แอท คอดี้ไทยนะครับ
อืม
สะกดยังไงคะคอดี้ไทย
แอท คอดี้นะครับ C cat O Office นะครับ R R นะครับ D dog
อืม
อืม
แล้วก็ Y
เขาไปพูดคุยปัญหา
ครับแล้วก็
ครับ
สุขภาพได้เนาะ
T H A I ติดกันเลย
ได้ค่ะ
ครับผม
ครับ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพ
เอ่ออาจารย์ศึกษาแล้วทำออกมาแบบนี้แล้วเห็นบอกว่าคุณแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นมะเร็งหลังจากที่ท่านทานแล้วเนี่ยก็ เลือดก็หยุดนะคะตอนแรกมีมีเลือดออกมานะคะ
อ๋อ ครับ
อืม
จริงๆท่านเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่
อ๋อครับ
ระยะสุดท้าย
อืมอืม
ฮะ
ซึ่งหลังจากที่เราผ่าตัดเนี่ยเราก็พบว่ามันลามไปที่ตับแล้ว
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นหมอก็บอกว่าน่าจะอยู่ได้หกเดือนนะคะหลังจากที่คุณแม่ทานไปเนี่ยจริงๆท่านทำคีโมสองครั้งค่ะตอนแรกๆหมอแนะนำซึ่งตอนทำคีโมเนี่ยก็น่าสงสารปากเป็นแผล
ครับ อืม อืม
ลิ้นดำไปหมด
อืม
ครับ
นะคะท่านทานแล้วอาการเหล่านี้ก็ดีขึ้นนะคะมัน
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
มันช่วยลดผลข้างเคียงจากการทำคีโมแล้วก็ทำให้มีแรงขึ้น
อ๋อ
อืม
นะคะ
ครับ
ก็เราก็ยืดชีวิตท่านมาได้ปีครึ่งอ่ะ
อืม
ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ืม
ซึ่งเราเราก็ดีใจที่เราได้เจอตัวนี้เพราะว่าท่านมีคุณชีวิตคุณภาพชีวิตบั้นปลายที่ดีคือไม่เจ็บไม่ปวด
อืม อืม ครับ
นะคะแต่ถ้าเป็นมะเร็งระยะแรกๆก็หนึ่งสองเนี่ยเราเจอที่ควบควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
ครับ
นะคะก็ดีขึ้น
ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมว่านี่คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ยารักษาโรค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ทานเพื่อบำรุงร่างกาย
ค่ะใช่ค่ะ
ในระยะ ต้นๆคือไม่ต้องเป็นอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออถ้ารอให้เป็นแล้วก็จะเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องอะไรเอาโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆรายการวันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ
ช่วงนี้จะมีการจัดโปรโมชั่นซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะครับเนื้อกล่องหนึ่งเนี่ยราคาปกติอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อ สี่เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ ช่วงนี้ราคาพิเศษเหลือ แปดพันหนึ่งร้อย บาท
อืม
อืม
นะฮะ
ก็เท่ากับซื้อ สาม แถมให้ หนึ่งได้
ครับผม
สี่ กล่อง
ได้สิ
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
อ่ะโทรศัพท์
นะฮะถ้า ครับถ้าสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด นะครับ หรือถ้าเกิดต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอร์ดี้ไทย ดอท คอม
ครับอ่าอาจารย์อยากจะสรุปอะไรสั้นๆไหมฮะ
ก็ เนื่องจากถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาแพงนะคะ
ครับ
ซึ่งราคาของมันเนี่ยมันก็ขึ้นกับสารออกฤทธิ์
อืม
แต่นี้ที่เราออกตลาดมาสามปีแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ก็ มีลูกค้าน่าจะเกิน เจ็ดพัน รายขึ้นไป
อืม
อืม
แต่นี้ก็มี คนที่ทำเลียนแบบแล้วก็มาแอบอ้างชื่อค่อนข้างเยอะอยู่
อ้าวเลยฮะ
อืมก็ต้องระมัดระวัง
หาว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก ของตัวเองนะคะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งในในมหาวิทยาลัยเกษตรที่ได้อนุสิทธิบัตรมีเฉพาะของ คอดี้ไทยเท่านั้น
ครับผมอ่ะ
นะคะ
อืม
งั้นย้ำอีกทีนะฮะซื้อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นอีกทีครับ
ครับผมก็โปรโมชั่นซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะครับ จาก หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท เหลือ แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า และ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด
เอาล่ะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมลาไปก่อนโชคดีทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ